เมนูนำเสนอวันนี้เสนอเมนูข้าวมันไก่ที่ใส่แค่ใจแต่ว่าใส่อะไรก็ไม่ครบสักอย่างเน้นสไตล์ทำกับข้าวง่ายๆไวๆทักใส่อะไรอยากทำอะไรก็ทำติดในการทำกับข้าวระดับสิบสไตล์การทำกับข้าวทำตามใจไม่ได้ทำตามสูตรข้าวมันไก่วันนี้อยากกินแต่ของก็ไม่ครบเมนูที่ทำตามวัตถุดิบไม่ได้ทำตามสูตร ตัดสินจากผลลัพธ์รสชาติที่มันถูกปากก็พอ ล้างข้าวล้างของเสร็จแล้วเตรียมเนื้อไก่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเตรียมผัดกันที่จะนำลงมาผัดก็จะเตรียมขิงเตรียมกระเทียมผัดลงไปให้หอมตามด้วยหนังไก่ผัดลงไปให้มันมันออกมาเยิ้มเยิ้มผัดไปประมาณนึงจนกว่าไก่มันจะเริ่มสุกหน่อย สังเกตว่าจะมีมันไก่ออกมาเยอะมากจากนั้นเก๋ก็จะเอาข้าวที่ล้างเรียบร้อยแล้วลงมาผัดแบบนี้โจ๊ะเจ๊โจ๊ะเจ๊แบบนี้นะจ๊ะถามว่าผัดนานขนาดไหนก็ผัดไปจนกว่าข้าวมันจะเริ่มขาวขึ้นมาหน่อยข้าวขาวขึ้นมาหน่อยแสดงว่ามันเริ่มสุกผัดไปอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเติมน้ำแบบนี้ใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อยโคเรโคเรคนไปอีกจักน้อย พอข้าวสุกได้ที่เก๋ก็จะตักใส่หม้อแบบนี้ค่ะวันนี้จะเป็นข้าวมันไก่แบบนึ่งนะจ๊ะไม่ใช่ข้าวมันไก่แบบต้มจ้าหลังจากเอาข้าวใส่หม้อเรียบร้อยแล้วเก๋ก็จะเตรียมเอาไปนึ่งจ้ารวดเร็วทันใจไวเวอร์ทำกับข้าวง่ายๆแบบนี้บอกเลยว่ามันกินได้นะจ๊ะอร่อยด้วยจากนั้นเก๋ก็จะเตรียมเอาข้าวลงไปนึ่งจ้าพื้นที่ว่างๆตรงนี้เดี๋ยวจะเอาไก่มานึ่งนะจ๊ะไม่ต้องเอาไปต้มเลยวันนี้เราจะทำข้าวมันไก่นึ่งบอกแล้วว่ากับข้าววันนี้ทำตามใจล้วนๆไม่ได้ทำตามสูตรไก่ที่จะเตรียมเอาไปนึ่งก็หมักแค่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยคว้าแล้วก็เอาลงหม้อแบบนี้จ้าปิดฝาให้มันเรียบร้อยช่วงเวลาที่นึ่งไก่รอข้าวรอไก่สุกเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มวันนี้นะจ้าไม่มีเต้าเจี้ยวอีกเช่นเคยเอาเป็นว่าไม่มีเต้าเจี้ยวก็ไม่ต้องใส่จ้าสูตรวันนี้ก็ไม่ต้องใส่กันไปเลยคิดซะว่าเป็นน้ำจิ้มสูตรใหม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเต้าเจี้ยวแบบเราและน้ำจิ้มที่เกดจะทำวันนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่ามันง่ายง่ายง่ายจนทุกคนคิดว่าเอ๊ะมันจะกินได้จริงไหมนะมาลองดูกันค่ะก็จะใส่น้ำซุปลงไปหนึ่งทัพพีนะคะตามด้วยขิงกระเทียมพริกที่สับไว้เรียบร้อยแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปสองช้อนโต๊ะตามด้วยซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ และก็ซีอิ๊วดำอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ โคเรโคเรทุกอย่างให้มันเข้ากันแบบนี้ค่ะเติมผงนัวตามใจชอบนะคะแล้วก็ตัดความหวานด้วยมะนาวนิดหน่อยจ้ะ ทำเสร็จแล้วหน้าตาน้ำจิ้มก็น่ากินอยู่ชิมรสชาติแล้วก็อมถูกใจจ้าอร่อยนะจ้าจะว่าไปน้ำจิ้มก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูไก่ที่นึ่งไว้ก่อนว่าเรียบร้อยหรือยัง และนี่ก็คือหน้าตาผลงานข้าวมันไก่นึ่งของเก๋วันนี้ค่ะบอกเลยว่ามันน่ากินอยู่นะทุกคนไก่ก็นุ่มกำลังดีข้าวก็นุ่มกำลังดีโรยด้วยน้ำจิ้มที่เก๋ทำเองนะคะวันนี้ไม่ได้ใส่เต้าเจี้ยวเดี๋ยวจะไปชิมรสชาติให้เพื่อนๆดูว่ามันแซ่บบ่ดูจากหน้าตาข้าวของเราแล้วทุกคนพอจะให้คะแนนได้กี่คะแนนกันจ้าเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะจ๊ะอู้ก็แซ่บอยู่นะก็ว่าไปจบภารกิจทำข้าวมันไก่กินเองไปแบบสวยๆไปเลยจ้าวันนี้